ฟังสวยยัง สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูกระจกงวงช้างรถตู้นะคะ หรือว่ากระจกมองมุมหน้าของรถตู้นะคะ รถตู้ตัวนี้ใส่ได้ทุกปีเลยนะ ตั้งแต่ 05 จนถึง 2018 นะคะ เจาะได้หมดเลย อันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 790 บาทนะคะ จะเป็นพลาสติกแข็งแรงเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ งานดีมากเลยนะคะ งานหนานะ จะมีตัวฝาครอบแล้วก็ตัวถาดรองไปให้นะคะ ราคาอยู่ที่ 790 บาทนะคะ ชุดนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่จะซื้อไปติดตั้งเองนะ แม่ค้าจะมีแม่แบบให้นะคะ ขายอยู่ชุดละ 199 บาทค่ะ พร้อมน็อตตัวนี้เลย มีให้ครบเลยนะคะ ลูกค้า หรือถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจที่จะมาติดตั้งหน้าร้านนะคะ คิดค่าติดตั้งอยู่แค่ 500 นะคะ พร้อมจบอยู่ที่ 1,489 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมชุดแบบแล้วก็ตัวกระจกพร้อมติดตั้งเลยนะคะ พร้อมเจาะที่ร้านมีช่างหน้าร้านนะคะ ลูกค้าโทรเข้ามาเช็คคิวก่อนก็ได้บางทีถ้าคิวช่างเต็มเนาะก็จะได้นัดคิวกันล่วงหน้านะ มีของที่ร้านนะคะ ถ้าใครสนใจเข้ามาดูได้เลยนะ มีของสต็อกที่หน้าร้านพัทยาเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักแชทเฟซไลน์แอดหรือว่าโทรมาก่อนก็ได้นะคะบาย